ใช้กวนจ้ะ รถไว้มาจาก
เบอร์คอย อ่าสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านช่วงนี้ ทาง เขตชุมชนโคกวัด สูงเนินกับคณะผู้นำช่วยกัน เทถนนครับ เพราะว่าช่วงนี้ถนนลาดยางเกิดการชำรุด เป็นหลุมเป็นบ่อ ถนนสัญจรรถไปมาลำบากก็เลยพากันช่วยกันซ่อมแซมวันนี้ เกี่ยวกับเตรียมสถานที่จัดงานทอดกฐิน ประจำปีของ ปีหกสามวัดบ้านสูงเนิน ในวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับพี่น้อง
เพื่อความสะดวกในการที่จะให้พ่อแม่พี่น้องได้เดินทางมาร่วมทำบุญนะครับ
มาร่วมทำบุญได้สะดวกขึ้น เห็นไหมพี่น้องร่วมด้วยช่วยกันเป็นอย่างดีโดยที่ ไม่ได้คิดค่าแรงหรือ คิดเป็นอย่างอื่นอย่างใดทั้งที่ร่วมด้วยช่วยกันเป็นอย่างดีเลย มีพี่น้องมาจากสูงเนินด้วยนี่แหละ
อะไรกาแฟมาแก้วนู้
ไม่เป็นไรกาแฟ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็เชิญชวนนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันทอดกฐินในวัดบ้านสูงเนิน วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับ ครับสวัสดีครับ
อันนี้นะครับคนเก่งคนดังของเรานะครับประจำชุมชนบ้านพลวงนะครับนี่หน้าตาหล่อๆประมาณนี้นะครับนี่ก็พลขับนะครับเนี่ย ใช้แทรกเตอร์มาใช้งานนี้โดยเฉพาะประจำอยู่ในวัดตลอดเลยครับสำหรับคนนี้
จ้างจ้างกาแฟ
นี่หลายๆคนนี่
จ้างกาแฟคนละแก้ว
อ่าแค่นี้นะครับขอบคุณครับ